ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ extension นะครับทำเหล็กเสริมนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ฟรีนะแล้วก็กำลังพัฒนาอยู่ด้วยนะครับชื่อว่า Chakkree Tool นะครับผมได้direct message ไปหานะครับ ผู้พัฒนาแล้วว่าขอเอามารีวิวนะครับแต่เนื่องจากว่านะครับการรีวิวนะครับเราก็ต้อง ยึดตามหลักความจริงนะครับในแง่ของการใช้งานนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับจะเป็นการใช้งานในเน้นการถอดปริมาณ นะครับนอกเหนือจากการ present งานแล้วนะครับการ combine แบบแล้วเรายังต้องสามารถที่จะ present งาน แล้วก็ ถอดปริมาณได้อย่างถูกต้องแม่นยำอีกด้วย นะครับอ่ะ เรามาดูกันนะครับตัว extension กันก่อนนะครับหลักการของ extension ตัวนี้นะครับของ Chakkree Tool นะครับเขาจะนะครับมี หลักการคล้ายๆกับตัว Quantifier Pro นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ในโพสต์นะครับ อันนี้จะเป็นที่ผมสร้างนะครับอันนี้สร้างจาก Chakkree Tool นะตัวนี้จะเป็นจาก โตรีบานะครับสองตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นโตรีบานะครับ ผมดึงเหล็กเส้นออกมานะครับนี้ทำขนาดเท่ากันละนะครับ วิธีการนะครับสมมติว่าผมมีนะครับ ผมจะวาดเหล็กขนาด1เมตรนะครับงอฉากขึ้นไปสัก20เซน ครับจากนั้นผมคลิกนะครับคลุมนะ หรือคลิก3ครั้งนะครับ1 2 3นะครับแล้วตัวชิ้นงานเขาก็จะ เลือกแบบนี้นะครับไม่ต้อง make group นะครับแล้วเรา นะครับออกคำสั่งครับ นี่นะครับ extension นะ จึ๊บนะครับแล้วก็ Chakkree Tool นะครับตัวนี้ครับจะมีอยู่2ตัวนะจะเป็น rebar tool กับ about นะครับกด rebar tool นะครับด้านบนจะเป็น rebar ด้านล่างจะเป็น stirrup นะครับข้างบนก็จะเป็น เหล็กยืนนะครับ เหล็กแกน เหล็กเส้นเหล็กข้ออ้อยอะไรต่างๆนะครับเหล็กคานเหล็กอะไรพวกนี้ที่เราต้องการจะสร้างเนาะ ส่วน stirrup ก็คือเหล็กปอกนะครับผมเอาตัวนี้ก่อน rebar นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ layer นะครับนี่เขาจะให้เรา หลักการเหมือนกันคือเราจะต้องสร้าง layer ก่อนนะครับขนาดของเหล็กเสริมเราเลือกได้ครับตั้งแต่เหล็ก6นะครับถึง32นะครับการมนมุมคืออะไรก็คือการงอนะครับ การโค้งการ arc ตรงนี้นะครับตัวนี้ถ้า ผมมนมุมปุ๊บเขาก็จะมนให้นะ นี่ครับกี่ดี กี่ดีก็ว่าไปนะครับ Arc ของโค้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว S ของค่า S ของวงกลมนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าน้อยสุดผมแนะนำเป็น 6 แล้วกันนะ เครื่องจะได้ไม่กระตุกเนาะนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ red สีนะครับ เลือกสีได้นะ แกนนะครับ แกนต้นฉบับนะครับ แกนต้นฉบับก็คือถ้าเราสร้างปุ๊บเนี่ย แกนตัวนี้จะหายไปไหมนะครับ ถ้าเราจะต้องการให้หายนะ ถ้าเราต้องการให้หายนะครับ เราก็ลบนะครับ อันนี้ผมไม่ลบนะครับ แกนกระดูก follow me อันนี้เขาจะแปลแปลกๆเนาะ ก็เหมือนกับชิ้นงานที่มันเป็น shape นะครับ มันจะเหมือนกับตัว Profile Builder เลยนะครับ อย่างเช่นเหล็กปลอกนะ ถ้ามันไขว้กัน มันจะเหมือนกับคลิปที่ผมทำนะ ลองไปย้อนดูได้นะ ที่ตัว YouTube Channel นะ ที่ว่าเป็นข้อแตกต่างของ Extrude Mode ระหว่าง Follow me นะครับ กับตัว Extrude นะครับ โดยปกติแล้วจะไม่มีปัญหา จะไม่มีปัญหากับเหล็กปลอก เหล็กปลอกจะไม่ตรงแกนเนาะ มันจะมีเอียงเพื่อแลบกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มันก็จะมีปัญหานะครับ แต่ในตัวนี้เราจะไม่ยุ่งนะ เสร็จปุ๊บนะครับ เรากดโอเค เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ชิ้นงานละ โดยที่แกนตัวนี้เขาจะไม่ลบนะ เขาจะไม่ลบแกน เพราะว่าผมไม่ได้สั่งลบแกนนะครับ เอาใหม่ครับ ผมเลือกใหม่นะ แล้วก็ออกคำสั่ง extension นะครับ Chakkree Tool นะครับ rebar from y นะครับ ปุ๊บ ผมเอาค่าเดิมเลยนะ แต่ว่าตัวนี้ผมลบนะครับ อันนี้ผมเอา 16ผมเอา 6 แล้วก็แกน ผมลบแกนนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เหล็กเสริมแล้วนะครับ หลักการคล้ายๆกับ Profile Builder นะครับ คล้ายอย่างไร คล้ายอย่างไรนะครับ หลายคนยังไม่เคยใช้ Profile Builder เนาะ หรือว่ามีแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ผมจะใช้คำสั่งนะครับของ Chakkree Tool นะ ปุ๊บ extension นะครับ Chakkree Tool แล้วก็ rebar from y นะครับ ตัวนี้ปรับเป็น 6 นะ แล้วก็กดโอเคนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ Profile Builder นะครับ DB12 นะครับ ตัวนี้นะครับ Build along path สิ่งที่แตกต่างก็คือตัว Profile Builder เขาจะไม่งอให้อัตโนมัตินะครับ แต่แกนยังอยู่นะครับ แต่ตัวเนี้ยเขางอให้เลยนะครับ และเป็นตัวฟรีด้วยนะครับ Profile Builder เราจะต้องแก้ไขเองนะ คือเส้นมาแบบไหนเขาไปแบบนั้นนะครับ ตัว Profile Builder นี้ เส้นมาแบบไหนเข้าไปแบบนั้นเลยนะครับ ตัว Profile Builder เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลักการเหมือนกันนะครับ ปึ๊บทีนี้ผมลองนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นเส้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะสร้างได้ไหมนะ ผมลบ face ออกนะครับ ของคำสั่ง extension นะครับ Chakkree Tool นะ rebar from y นะครับปึ๊บ6เหมือนกันนะครับ มนมุมสีเรดเหมือนกัน โอเค เห็นไหมครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานเลยนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็น จบ infinity แบบนี้นะครับ ผมอาจจะลบไปสักเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ extension นะครับ Chakkree Tool นะครับ rebar from y ปุ๊บปรับเป็น 6 ก็พอเนาะ แบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ได้นะ นะครับ แล้วถ้าเราสร้างจากคำสั่งตรงนี้นะ เราจะใช้คำสั่งพื้นฐานอย่างอื่นได้ไหมอย่างเช่น push pull นะครับ ลองดูกันเลยผมก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับ โอเค push pull ได้ push pull ได้ปกตินะครับ push pull ได้นะครับ scale ได้นะครับ หรือนะครับใช้คู่กับ Profile Builder ได้ไหม ผมใช้คำสั่ง extend นะครับ ไม่ได้ครับ ไม่ขึ้นนะครับ ได้อยู่แต่ว่าจะมีปัญหานะครับผมลองเข้าไปในกลุ่มปุ๊บ ผมสั่ง extend นี่นะครับ โอเคได้นะครับ นะครับ หลักการก็เหมือนกันเราจะสร้างเหล็กนะครับ สร้างเป็นเชฟยังไงก็ได้นะครับ ผมเอาคำสั่ง freehand นะ ลองดูนะครับ Chakkree Tool นะครับปึ๊บปึ๊บ6นะครับ โอเค นะครับ มีปัญหาทันทีนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สร้างไม่ได้นะ freehand สร้างไม่ได้นะครับ ผมลองเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ อันนี้ของตัว Profile Builder เนาะ นะครับ จะลองใช้ Profile Builder ดูนะครับ นะครับ Profile Builder สร้างได้ครับ เส้นจะเป็นแบบไหนก็ตาม นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองอีก เส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้ไหมนะครับ Extension นะครับ Chakkree Tool นะครับ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็น แนว freehand จะไม่ได้นะครับ นะครับ ถ้าเป็นแนว freehand จะไม่ได้ นะครับทีนี้นะครับ ผมจะลองสร้างเหล็กปลอกดูปุ๊บ ตัว extension นะครับ Chakkree Tool นะครับ อันนี้มา stirrup นะครับ จึ๊บ เอาละครับ ทีนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับ อันนี้เหล็ก6มิลแล้วกัน ตัว นี้จะเอาเท่าไหร่ 90 ตัวฮุกนะครับ เอา 135 แล้วกันนะครับ ระยะหุ้มนะครับ ผมเอาสัก 40 มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอากิดีนะครับ ปลายยื่นเท่าไหร่นะครับ โอเค ระยะหุ้มก็คือ เขาจะ ถ้าเป็นเหล็กปลอกนะครับ เขาจะหดให้เลยนะเขาจะไม่ได้เดินเขาจะไม่วิ่งตามเส้นนะครับ อย่างเงี้ยครับ ปกติเราจะเข้าใจว่าเขาจะวิ่งตามเส้นแบบนี้เนาะนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะเพราะเขาจะ มีระยะหุ้มให้ นะครับ เขาจะลด covering ไว้ให้เลยนะครับ เขาจะลด covering ไว้ให้เลยนะครับลองอีก ตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ extension นะครับ Chakkree Tool นะครับ ปุ๊บ covering ตัวนี้ผมลอง ไม่เอานะครับ เอาเป็น 90 นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยกด ไม่มี covering ก็ทำงานไม่ได้นะครับ อีกทีครับ stirrup นะครับ ผมเอาเป็น 90 ไม่มาครับไม่มา ผมทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ Extension นะครับ Chakkree Tool นะครับ ผมลองสลับ 135 ไม่มานะครับ ทำไมตัวนี้สร้างได้ หรือว่าผมต้องเลือกที่ Face นะครับลองดูนะครับ Chakkree Tool นะครับปึ๊บปึ๊บ ก็จะเป็นตัว extension นะครับ ฟรีนะครับก็ลองใช้กันดูนะครับ ให้กำลังใจผู้พัฒนา แบบนี้นะครับแสดงว่าผมจะต้องเลือกที่ Face นะ ผมต้องเลือกที่ Face นะครับ Extension นะครับ Chakkree Tool นะครับ ตัวนี้ผมลองเลือกสลับดูนะ ได้แล้วนะครับสลับก็คือเป็นตัว 90 กับ 90 องศาเนาะสลับ ฟังก์ชันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้ใช้ตัวไหนเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคลิกที่ Face นะครับ ทีนี้นะครับเรารู้ละเราเทียบละนะครับตัว Profile Builder เราก็ ไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะเพราะเราก็รู้แล้วว่าทำอะไรได้บ้างนะครับทีนี้ครับสาระสำคัญนะครับนอกจากที่เราจะสร้างเหล็กเสริมได้แล้วนะครับเราจะจำเป็นที่จะต้องถอดปริมาณ นะครับด้วย ความถูกต้อง นะครับ เราต้องอ้างอิงความถูกต้องเป็นหลักนะครับในการถอดปริมาณใช่ไหมฮะไม่งั้นนี่ ถ้าเกิด อย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมใช้ประมูลงานถูกไหมงานโครงการใช่ไหมบางโครงการจะเป็นหลายร้อยล้านหรือบางงานก็เป็นพันล้านเลยนะครับ ถ้าหากว่าถอดปริมาณผิดนะครับ เจ๊งได้เลยนะครับหน้ามืดเลยนะครับเอาล่ะทีนี้ก็ทดสอบง่ายๆครับ นะครับทดสอบง่ายๆเดี๋ยวตัวนี้นะครับเหล็กแกนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Profile Builder สร้างแล้วกันตัวนี้ ลองทดสอบกันดูนะครับปุ๊บ ตัวนี้นะครับ ผมแกะเหล็กมาจากตัวที่ผมสร้างโดย ตัวโต Rebar Extension นะครับของอาจารย์โตธรรมรัตน์นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ จะมาจาก Chakkree Tool นะครับ แล้วตัวนี้เดี๋ยวผมจะนะครับ ใช้ Profile Builder ในการสร้างนะครับ ปุ๊บ นะครับ ตัวนี้ผม ใส่ layer ไปนะครับ ทดสอบ ทดสอบโปรไฟล์แล้วกันนะครับโอเคใส่ layer เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต Copy ตัวแกนนี้ออกมาก่อนนะครับ ไอตัวนี้ของผมนะครับเดี๋ยวผมวัดระยะ ตัวนี้มันจะ97เนาะนะครับ แล้ว โอเคลืมไปนะครับ ขออภัยผม เบลอนะครับ ผมมาที่ Entity Info นะครับ จึ๊บ ตัวนี้จะ 1.16 นะครับ 1.16 นะครับความยาวของเส้น ตัวนี้นะครับ ผมลองใช้ตัว Quantifier Pro แล้วกันนะครับในการถอดปริมาณนะครับผมเปิด Quantifier Pro ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต add layer ตัวทดสอบโปรไฟล์เนาะ ผมจะอ่านด้วย อ่านเป็นเมตรแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ผม refresh หนึ่งครั้งตัวอื่นผมใส่ไปหมดแล้วนะนี่ผมปิดไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ครับ ทดสอบจากตัว extension นะครับ 1.165 นะครับก็ตรงกับตัว entity info ของเรานะคือ 1.16 นะผมไม่ได้เปิดทศนิยมไว้เนาะมันก็เลยเป็น 1.16 นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปตัว Profile Builder นะครับก็ 1.16 เหมือนกันนะครับ โอเคถือว่าผ่านนะครับแต่ว่าตัว Chakkree นะครับ ตัวนี้นะครับได้ 0.972 นะครับความหมายคืออะไรความหมายก็คือว่าเขาจะอ่านค่าที่ยาวที่สุดเท่านั้นนะครับในกลุ่มนั้นก็คือในที่นี้จะเป็นตัวกลุ่มนี้นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับตัวเนี้ย จะไม่อ่าน นี่ตัวชุดนี้ตัวชุดงอฉากเนี่ยจะไม่อ่านเลยนะครับ แล้วตัว ประมาณนี้นะครับ แล้วฐานรากของเรานะครับ อย่างลูกหนึ่งเนี่ยมีงอฉากกี่ตัวนะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะครับเวลาจะ ใช้งานในการถอดปริมาณนะเราควรจะพิสูจน์ก่อนนะครับว่าที่เราทำนะมันถูกต้องหรือไม่นะครับแล้วเครื่องมือที่เราใช้อ่ะมันเราใช้ได้ชำนาญหรือยังนะครับ แล้วเขารองรับไหมนะครับอันนี้ผมไม่ได้ออกมาว่าตัวไหนดีหรือไม่ดีกว่ากันนะครับแต่ว่า ก็คือใช้ให้ถูกประเภทแล้วกันนะครับสำหรับตัว Chakkree เนี่ยก็ตัวของ Chakkree Tool นะครับอาจจะต้อง รอให้เขาพัฒนา ให้อ่านค่าได้แม่นยำกว่านี้ก่อนนะครับ หรือใครที่ เป็นสายแบบทำโชว์ทำสวยงามทำ detail อย่างเงี้ยฮะไม่ได้เน้นถอดปริมาณ estimate ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็น extension ฟรีเนาะนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับ ตัว Profile Builder นะครับก็ อย่างที่รู้กันเนาะมีราคา นะครับกับตัว extension ก็จะมีราคานะครับสำหรับคนที่ ชอบของฟรีนะ ก็คือนิยมใช้ สนับสนุนด้วยนะของคนไทยนะครับ ก็ ลองใช้ให้เหมาะสมกับงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ตรวจสอบด้วยนะว่า สิ่งที่เราเอามาใช้มันถูกต้องและ support กับงานของเราไหมนะครับ ก็อย่างที่บอกครับคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาโจมตีหรือว่าจะมาอะไรนะแค่ว่า มาอธิบายเปรียบเทียบนะครับสำหรับพี่น้อง ที่ใช้ extension นะเพราะว่าผมมีบทเรียนนะ <laughs> ก็คือ ผมอ่ะ ไม่เคยได้ตรวจสอบเลยนะครับตอนที่ผมทำช่วงแรกๆนะครับผมไม่เคยตรวจสอบเลยว่าสิ่งที่ผมทำไปอ่ะมันถูกต้องไหม แค่ตัว โปรแกรมอ่านค่าได้เท่าไหร่ผมก็ใส่ไปเท่านั้น ผลปรากฏว่า มันขาดนะครับ มันคำนวณขาด เพราะว่าตอนนั้นมันเกิดจากการขึ้นชิ้นงานของผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจำจนเป็นบทเรียนเลยนะครับว่า เราต้องพิสูจน์ก่อนนะครับว่าตัวไหนที่มัน ใช้งานได้แล้วก็ถูกจริตกับเราเนาะนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ มีความสุขกับการใช้ SketchUp ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ